สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสองนะคะ คันนี้เป็น TRITON นะคะ TRITON แคป ปีศูนย์หก เครื่องดีเซลนะคะ สีฟ้า สีฟ้านะคะ สีสวย เครื่องเสียงดังนะคะ แอร์เย็น เหยียบกันแบบมันๆเลย เครื่อง remap มาแรง กระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ สีเดิมๆ สีรอบคันสวยสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีชนหนัก เอกสารพร้อมโอนนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้คุยกันได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้นะคะ ช่องของเราเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่มานำเสนอ ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงนะคะ เบอร์โทรเจ้าของตัวจริงอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักไปได้เลย ดูสภาพภายนอกนะคะ อาจจะมีริ้วรอยริ้วรอยตามการอายุการใช้งานนะคะ ปีศูนย์หก เครื่องดีเซลนะคะคันนี้ TRITON แคป ปีศูนย์หก ดีเซล สีฟ้านะคะ เลขไมล์เขาบอกว่าอยู่ที่ สองแสน กว่า แต่กว่าเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะ สีสวยค่ะ เขา remap เครื่องมาแล้วนะคะ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์ ท่านใดสนใจก็ทักไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องของเราและฝากติดตามช่องของเราต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครเข้ามาดูใหม่ รบกวนกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถดีๆมาให้ดูกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ